โคกกลางเชียงคำตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผม อ่า พิกัดสะพานไม้เชียงคำนะครับ ห้วยเชียงคำ นะครับ ตกไม้ก็ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ ตกไม้ก็ไปแล้ว โอ้ยเนาะเฮ้ยดูนี่ หิไปดิแม่ กันอะไรหิไปดิแม่ที่มันหอดหัวมันนี่ที่ไปนี่
โอ้กันนะ
เฮ้ยเอาห่วงยางมาลอยไปนี่ มาเกิดคนไหนเนี่ยไปดิแม่
มาเอาว่าขึ้น
โอ้ยหิไป สางยังอยู่แต่หัวมันท่านออกอยู่เลยทั้งหลังอ่ะ
ยังน้ำเขาเนี่ย เผื่อวิดีโอเบิ่งว่าเหี่ยเบิ่งว่า
เบิ่งน้ำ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  พี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำ
ไปแล้ว
ไปแล้วครับวิธีปีนของสะพานน้ำความแห้งของน้ำความแห้งของน้ำ
ไป
ความแห้งของน้ำครับเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งปลายะวออยู่แล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยครับโอ้ยเนาะ ไปแล้วครับมันนี่มันดีง่ายๆได้มาเลย แม่สวัสดีครับ
บรบือบ่ได้อาบน้ำหรอกวะเนี่ย
ว้ายบ่น่ะน้ำน้ำบ่ระเบือกระแตกเพราะน้ำบ่ระเบือบ่น่ะ
ไม่ให้เขานำบ้านผมมาได้ไหม
เออ น้ำบ่ระเบือกระแตกก็ยาละเด้อพี่น้องพุ่นตำรอพญานาคเราบ่เนี่ย อ่าไหลขึ้นมาแล้ว
ดาวบรบือสีแดงวันนี้นะ
เออ
ไม่ได้อาบน้ำนะ
ดินสไลด์ดินสไลด์แล้วนะครับดินสไลด์ทั้งไปเรื่อยๆ เออ
อาบน้ำน้ำน้ำกันไหน
ถอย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 มาถอยมา ถอยมาถอยมา
น้ำมันแห้งมากเลย
เนี่ย มันจะไปเรื่อยๆนะ
ใช่บอมันไปเรื่อยๆแล้วจนกว่าน้ำสิเบิดเอา ทางใดทางทางถูกเลย
ทางห้องนี่เหรอทางห้อง
อันคนที่เบาออก
บ่
ลงลงโค้งเลย
น้ำแห้ง
ร้อยไม่ได้อาบน้ำผมอ่ะ
แต่อาบยังไงล่ะ อาบยังไงว่าผมไปข้างนอกเต้
อาบน้ำ
หน้าลุงยศนี่เป็นไหนไหนอ๋อ
ก็เหลียเราไอ้เบิร์ดลาย
ฮะบ่หน้าลุงยศนี่นะ บ่เมียเราเสียไปใส่ก็บ่ขนของนี่ผมบ่ขนของขึ้นนะ
ยังเหลือเพิ่นมาผลิต
โอ้ บอกเลยเด้เมื่อเช้านะลุงยศนะ
ทางไปกันเด้
น้ำกำลังขึ้นครับข้างล่างนี่บ้านข้างล่างนี่ เฮ็ดจังไหนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบื้องล่างสิ น้ำแห้งแล้วครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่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  กกไม้ก็เอาไปอยู่หรอกครับบัด แตกแล้วครับพี่น้องแตกแล้วหมาหมาตัวนั้นก็เบิดหนีนะ มึงอยากปิดเชียบดิ ไปแม่
เป็นเจ้าของคือฟังปีดิ
เออ แม่น ย่าพี่แม่นไม่กินมาเลยมันน้ำหนองไงเนาะ เอากับเคลื่อนแตกครับนี่นะ <laughs> ว่ายังไงหนึ่งเคลื่อนแตกครับนี่ บ้าน เนาะบ้านโคกกลางเชียงคำบ้านบ่อรูปครับผม อ่าเส้นชนประทาน อ่าสะพานไม้เชียงคำนะครับ อ่าบ้านถนนเส้น อ่าบ่อรูปโคกกลางเชียงคำ ตำบลโนนราศีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับผม อ่า พิกัดสะพานไม้เชียงคำนะครับ ห้วยเชียงคำ นะครับ ทุกไม้ก็ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับ ทุกไม้ก็ไปแล้วพออยู่แล้วแห้งต้านท่านแห้งน้ำไม่ไหวแล้วครับ ต้นไม้ก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปแล้วครับเบิ่งความแห้งของน้ำ แม่โคจะไปใส่นี่ แม่โคจะไปใส่ปะ
แต่กูตั้งไฟท่าได้ก็กลับไปพุ่นวันนี้กลับไปพี่
คือบีบแกซะหนอก
ฮะ เขาเดี๋ยวรถออกมาเอามอเตอร์ไซค์ออก
โอ้แพ้สองหลังนี่เนาะขี่แพ้เด้อ
ที่เดี๋ยวนี้เลิกกันแล้ว
ขี่ขี่ เอารถเนืองเนืองเอารถป๊อกป๊อกเอารถออกไอ้เพื่อนป๊อก แม่เสียรถออกสิแม่นี่นะ แม่เสีย เอารถออกจากแม่โค
แม่โคเขาสิมาเห็นยัง
จักแล้วเขาสิมากวยดินให้มันพังกันเหรอ
ไม่มีน้ำนั่น
โอ้จังเลย บ่อยู่เลย ฮะ แม่โคใช่ไหมยังมากวยดินเดี๋ยวเราวันนี้เนาะ เป็นไงอะไรเนี่ย ฮะ ที่มึงอะไร เรายัง ไปแล้วครับ มาอย่างครับเนี่ยมันมันไปแล้วนะ ว่ามันขาดแล้วเดี๋ยว อืม
เฮ็ดหยังได้
ไม่ได้แล้วตะกี้มามาไหม ตะกี้สั่งที่บ้านนี่บอกเราด้วย
เออเป็นญาติเนี่ย
ว่าเป็นไง
ขาดว่าหันเดีย
มาน้ำข่อยไล่สด
นะเออ ฮะ
ครับ ผมไล่สดให้พี่น้องยุ่งเพียเบิ้ง เอาตั้งขึ้นตั้งขึ้น เอาพี่ตั้งละ เอาขึ้นเอานั่นสิ แม่โคจะมาเล่นน้ำดิ เอาพี่เอากิ่งถังมาอีกกิ่งถังมาอีก ฮะ เอาออกที่ไหนเขาจะจอดนี่ซื่อๆ เอ้า แม่มึง
อาจจะโดนไปเนี่ย
วังหนึ่งนี่ละวังครึ่งชั่วโมงน่ะ
ไปวังจะว่าวังหันเห็นมันติดข้างบึ้มบึ้ม
เออวังครึ่งชั่วโมงนี่ละ
เอ้ย
ส่วนครึ่งชั่วโมงซ้ำนี่อีกสองชั่วโมงอีกซ้ำเดี๋ยวมีหวังไว้หลังข้างล่าง
แม่น
คนน่ะเห็นบ่ ไอ้มาแล้วพูดอ่ะตลุงยศรถออกไปรถก็คือบ่จักเอาออกบอกเราด้วยยังบ่สละใจอยู่บอกตั้งมื้อเช้าเด้ผมบอกว่าขนของขนหยังเด้อเอาไว้ตั้งเงี้ยนมันนะ บอกเราเด้บ่บ่บ่บอกเด้มาจังซี่มัน นั่นไว้เด้นะ
เออที่นี่จะมาคัดมาแหน่เนี่ย
เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยฝายแตก บ่มันฝายแตกหรอกมัน เพิ่นสิเฮ็ดก่อสร้างมันความสับเพร่าล่ะผมว่านั่น อืม สิมาโกยดินใส่น้ำเฮ็ดจังได๋ยามมึงสิบัดน้ำตะกี้บ่มาเฮ็ด เออตะกี้สร้างวิมานนี่ยังอยู่ สิมาเฮ็ดยามน้ำไหลแห้งเลยไหม โอ้ย เงือดคือกันน่ะ เอาครับนี่ครับ นี่ล่ะรอบชี้ผมอ่ะ
รอบแปดครับ
เออ
เบิ่งเป็นคนหมูตาเนี่ย ปล่อยมา พวกเจ้าหน้าที่บ่อนแก้ไขเว่นอยู่ซื่อ
โอ้ยซาคือยังนี่แม่ใช่ได้ตัวนี้ ว่าเดี๋ยวหินมาเอาหินแม่มึงจนคำ
ฮอดปานนี้ยังค่อยมาเห็นแต่มื้อเช้านี่ก็
เงินที่ดอกเว้ย มันมาสนใจพี่น้องข้างล่างนี่แหละ
บ่จะเรียกตนเนี่ยพวกนี้มาตัวเองก็
แต่เพราะว่ามันไปยังสี่มันจะไปถ่วมมันหนทางหันบ่
ท่วมเนาะครับท่วมเนาะน้ำมันจะไปใส่แม่
แม่จะไปยังไง
เอาไปไว้แม่เบียร์ทางไหน
เอาเอาพี่ว่าทางไหน
มันไปว่าไรเราเนี่ย เฝ้าไปเอาของออกกันของมีอยู่น่ะไปเอาออก ไป กูบอกออกของมึงเด้อบัดนี้กูขัดเหมือนกันเด้อ มีมันใส่เด้อกูเถอะ เอา มันสิมาโจกตะกี้เขามาโจกเลย
จกใส่เร็วๆจกใส่เร็ว
ขี่กลางห้องก็บ่อยู่ดอก เออ
ๆ
สิทราบบ่นี่
ไปเลย
อาดลาดแล้วครับพี่น้องเอ้ยอาดลาดแล้ว ประกาศหาแพมาเอาเด้อแพผู้ใดนี่จังน้อยไปน้ำน้ำเลยนี่
ไปเลย
เอา มาเอาเด้อแพนี่ สิอยู่ไปน้ำน้ำนี่จังน้อยนี่
มันไปมาได้เดี๋ยวแพ้ไปกับที่รับจากกูแล้ว
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่แพ้เจ้าตินะแพ้เจ้าติเนี่ย
แม่น
ขึ้นไปนั่งตรงนี้
บัวไปพื้นนั่งเด้
ย้ายบ้านเปล่า
ฮะ
ย้ายบ้าน
บ้านยังไม่ย้าย
ไป
โอ้ยมันก็ขาด
ยังไงเจ้านาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลยดิ
ตอนนี้นะครับน้อง
ฝาก บอกพี่น้องข้างล่างเนี่ย
อำเภอบรบือบางส่วน หนองห้วยเชียงคำตอนนี้ ได้ชำรุดเสียหายเป็นที่เรียบร้อย เขื่อนขนาดเล็กได้แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอความช่วยเหลือและเห็นใจ คนด้านล่างด้วยครับผม
แชร์ต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำประมาณ อ่าจัก
ห้าล้านลูก
เครื่องเครื่องชั่วโมงเลยละแตก แตกแตกจริงๆจังๆบางครึ่งชั่วโมง น้ำนะครับเอาอยู่ ไหลแห้งของเขาครับแห้งขึ้นเรื่อยๆ น้ำไหลนะครับเอาบ่อยู่นะครับพี่น้อง ก็สามารถที่ที่ นั่นน้ำได้นะครับ โอ้ยไปขึ้นยังได้ อย่าไปเหยียดพี่น้องเอ้ย เออมันสิขาดไปขาดไปฮอดพุ่นอ่ะ ฮอดปลาปลาพุ่นอ่ะ
โอ้ยจะมาฮอดพุ่นก่อน
เอาเฮ็ดจังไดมันก็สิได้เฮ็ดใหม่โลดวะ ว่าไว้ซะละ เอาบ่ได้ดอกหัวหน้ามันยกบ่ได้ดอกนั่นน่ะ ปล่อยมันไหลไปน้ำน้ำโลดปล่อยให้ไหลไปโลด เดี๋ยวจังไดมันจะเอาขึ้นได้เด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว ว่าดีบ้านหลังนี้แหละครับบ้านหลังนี้ล่ะ ฮะ แต่ยังวะ ท่วมเหมือนอะไรทางเนี่ยหางคู่เนี่ย ครับมันท่วมหมดเลย น้ำมามันก็ไปเรื่อยๆเด้มันท่วมหมดเลย
เอายับไป
มาเรื่อยๆเด้ น้ำมันยาวไปเรื่อยๆเนาะ ไปบ่ได้หัวหน้าเสียผมเพียงกันนะ โอ้แย่อยู่ครับแย่อยู่ครับ ผมก็จะว่าสิวางได้ละ
เว้ยสิกินจนนี้มั้ง
อืม ก็สิบอกเขาออกมาก็เวลามาลามาเลย
เจ้าตัวอายุเท่าไหร่
โอ้ยโอ้ยเนาะ เรียกตัวไหนจะวางเส้น เรียกตัวไหนไอ้ สามหก ฮะ โอ้ยขอให้ผู้อยู่ทางล่างปลอดภัยคือกันล่ะครับผม ปลอดภัยเด้อผู้อยู่ทางล่างเคลื่อนก็ได้ บอกพี่บอกน้องไงเด้อพี่น้องไงข้างล่าง ผู้ทางเทิงมาแหวงเลยผู้ทางล่างผมบอก ฮะ คนที่มาตีผมครับผมไล่สดครับผู้นี้แหละครับนักเลงครับ
แต่ว่าส่งก็พอเนี่ย
มาผมเบิ้งไล่บอกพี่บอกน้องตัวบอกพี่น้องทางไกลเพิ่นได้เห็นน้ำตัว บอกแล้ว
มาแล้วต้องปีนเขาลงเชื่อทางมาทางไม่ขาดด้วย
ครับผม เฮ้ยทะเล ตั้งวะ นายกเราบอกเขาโจกขึ้นโจกขึ้นนี่ยังไงเนี่ยเออ
ไป
เออมันอย่างนั้นไปมันน้ำแห้ง
ผมบอกแล้วว่าแบบใส่วัดหวด ไปเหมือน พอกับไปเหมือนรถมา
เอาเบิ่งวิวสูงเบิ่งบาดเนี่ย เอาอีกรอบอีกรอบครับ โอ้มันพังหมดแล้วเด้พ่อ จักเหลียวมันจะว่าไปไหนหรอบ้านนี่ บ่บ่เบิ่งแล้วเบิ่งแต่มื้อเช้าเท่าสวยแล้ว เบิ่งน้ำดีกว่าบ้านนี่มันแตกแล้วรุ่นน้ำดีกว่าว่าปลาไหนตัวใหญ่ที่เต้นขึ้น เอาเบิ่งวิวสูงบ้านนี่พี่น้องเอ้ย เออ เฮ็ดจังไดล่ะมันเป็นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าขอให้ข้างล่างปลอดภัย อ่า นะครับให้ข้างล่างปลอดภัยปลอดภัย บ้านอยู่ข้างล่างแบบเบิ่งเอานะครับ แล้วบ้านนี่ก็เตะขึ้นเรื่อยๆแล้วเรื่อยๆแล้วเนี่ย ขึ้นเรื่อยๆแล้ว เป็นไดเนาะจิมเอ้ย ห่วยแตกแล้วเก็บ น้ำแตกน้ำแตก เอ่อ ตาดตาดตรงที่สะพานไม้เชียงคำเนี่ยตาดถนนเส้นคู่เนี่ย บ้านบ่อหลุบไปโคกลางเชียงคำ ถนนเส้นบ้านบ่อหลุบไปโคกลางเชียงคำ ตาดน้ำแตก เอาบ่อยู่ คัน คันไล่สด เขาเชื่อมกับกวางเนี่ยเขาแตะนี่บ่บ่แตะบ่เป็นหยัง
อันนี้ครับ
นี่นะ บ่เป็นหยังแม่นบ่ บ่ต้องแตะแม่นบ่ เอาออกเลย ยกเลิกเลย โอ้น้ำไหลครับน้ำไหล พี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยพี่น้องบ้านเฮาเบิ่งเอาเด้อ เฮ็ดจังได แตกแล้วครับผม อ่า ห้วยเชียงคำนะครับ ถนนห้วยเชียงคำสันคู่ นะครับสันคู่แตกแล้ว สันคู่แตกแล้วครับแตกแล้วน้ำ อ่างเก็บน้ำห้วยเชียงคำ แตกนะครับพี่น้อง ฮะ ครับเลี้ยวเหรอครับน้ำมันหลายเด้
ข้างล่างบ้านสองของหน่อยเรียบร้อยครับ
ถ้าขนาดน้ำออกบกครับนี่ก็ยังทำนี่ตัวบกมาพูดนี่เนาะครับมันบ่ ไอ้นวลไอ้นวล ยู่ไปผมจังหวะนะ มอไซค์ผมนะยู่ไปหันจังหวะนะ นี่นะมอไซค์ผมนะ ยู่ไปให้แน่นอน แตกแล้วชนะเอ้ย เบิ่งเอา เอานี่ไปใส่รถซาเล้งนั่นน่ะ เอาซาเล้งมาเอา เอาเร็วๆบ่แม่นเอาซาเล้งมาเอา เอาเขาบอกเอาด้วยนี่ เขาเอาขึ้นมาจากนี่ไหม เว้ยกันเมานะเขาเอาไปเลยเอาซาเล้งมาเอา ฮะ พาไปเอามาไหม ซ่อนน้ำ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  ฮะ ตกลงเร็วอยู่เข้าเดียวเหรอ บกในขึ้นนี่เหรอ เห็นไหมครับ
ทำมามาเติมนะ
แมน
แต่ว่ามันมันใส่แห้งสิมันมันมันแห้งเปิดไงมันแห้งอันตรายในข้างหลัง
โมเน่แล้ว โอ้ยมาทันมาอย่าไปต้องเลยมันขาดทหารละ โบโบ โบ โบ เอาซาเล้งมาเอาเดี๋ยวซาเล้งมาเอา เดี๋ยวซาเล้งมาเอา จักสองถังเลยนะวะนะไปไปเอาซาเล้งไปเอารถมาเอาจักสองถังเลย อย่าง เดี๋ยวรถมึงได้เปียว รถลุงอย่าบอกได้เปียว
เขาต่อสิมาเอานี่
แมน เดี๋ยวเปียวรถลุงออกเลย จัง พวกนั้นลุงย้วน เอ๊ะเห็นไหนออกมาด้วยเนาะของออก ฮะ ของออกมาด้วยเหรอ โอ้น้ำข้างล่างพี่น้องเออเป็นทะเลทรายแล้ว นะ เออกวดลงมันเหรอ โอ้ยกับบ้านทั้งไตแล้วเนาะรับเต็มเต็มเลย โอ้บักเต้า บักเต้าตัวนี้เข้าบ้านแล้ว เหลียมอไซค์กับเฮียนเราไปบ่ได้วะ เออ โอ้น้ำบักแห้งเลยเนาะผมก็บอกแล้วบ่อยากรับสภาพนี้เลยว่ะ ว่าเรามื้อเช้านี่ แม่นรับบ่ได้
แต่มันตกแต่มันนำไม่อีกขึ้น
ฮะ มันสิลงไปเหมิดน้ำน้ำพังหมดแท้ โอ้มีคำบรรยายเลยเนาะ ตายตาย น้ำเริ่มตีขึ้นมาได้ไหมเนาะมันบ่น้ำเริ่มตีที่พี่ได้ไหมเนาะมันบ่ น้ำวนเหรอ บรรยากาศมื้อเช้ากับมื้อแลงนะครับคนละอย่างเลย เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ